เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจง่ายความ
ชีพยาว
ชีพที่ยาวนาน
หรือสั้นแค่เพียง
ที่สั้นแค่เพียงคำเอาตู้แช่น้ำแล้วเดินต่อไป
เข้ารายการเถอะ
เอ๊ะ แย่แล้ว
สวัสดีครั
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับพวกเรากระบวนการดีไซน์
บ กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติ
กระบวนการที่รวมด้วยความสามารถ
มาร่วมกู้ชาติไปด้วยกันครับผม
ดอกไม้คุณนี่ตามหน้าผมเลยเนี่ยโอ้ยนี่อะไรกันท่านปูด
ยังอยู่ที่ไหนกันอยู่ครับตอนนี้นะครับ
ยังอยู่ที่เซ็นทรัลเวิ
สวัสดีครับเซ็นทรัลเวิลด์
ลด์ สวัสดีครับเซ็นทรัลเวิลด์สวัสดีครั
คนเป็นแสนเป็นล้านนะครับในเซ็นทรัลเวิลด์
บ ครับคุณแต่เป็นร้านไม่ได้มาดูเราเลยเยี่ยมมากนะครับโอ้วันนี้เรายังอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ครับผมเซ็นทรัลเวิลด์ก็
กับนิทรรศการของ
พา คุณผู้ชมมาอยู่ที่
น้องๆดีไซน์
Innovative Design Thesis Exhibition
โอ้โห หรือว่านิทรรศการศิลปะนิพนธ์ของนักศึกษาหลักสูตรนวัตกรรมการออกแบบ
ครับผมนะครับ
มหาวิทยาลัยมีชื่ออย่างหนึ่งที่มีณเดชน์กับเจมส์จิเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะ
บอกเขาไปตรงๆนะครับว่ามหาวิทยาลัยรังสิตครับผม
ครับผม โอเคครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณผู้ชมอาจจะจำได้นะครับว่าเราเนี่ยนำเสนอไปแล้วนะครับผลงานของน้องๆเนี่ย4คนเป็นไอเดียหลายคนเริ่ม
ครับผม ครับ เป็นไอเดีย นะครับ
มองเห็นช่องทางใหม่ๆในทางธุรกิจแล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้เราก็จะมานำเสนออีก4คน4 ธุรกิจนะครับ
ใช่ใช่สี่ธุรกิจ
เป็นรูปแบบของการเรียนที่เอางานออกแบบนะครับไปต่อยอดในเชิงธุรกิจให้ได้นะครับ
ต่อยอด แล้วสร้างเป็นธุรกิจให้ได้
นี่แหละครับเขาถึงเรียกกันว่า innovative design แหละครับผม
นั่นไงแล้ววันนี้ผมก็จัดเต็มนะครับในการที่จะเที่ยวท่องเที่ยว
เหรอครับผม
เตรียมนี่ไงนี่อะไร
<laughs>
นี่อะไร
ผมนึกว่าถังแก๊สปิกนิกไม่ใช่เหรอฮะแน่นอนว่าเห็นอย่างนี้นะครับเราก็จะออกเดินทางนะครับ
นี่อะไร มองตัวเองในกระจกสะพายเป้
<laughs> ทำไมพี่ไม่เลือกเป้อารักษ์ล่ะครับทำไมเลือกเป้ไฮล็อก
ผมเกิดไม่ทัน
มันเกิดไม่ทันเป้อารักษ์
ใช่ผมทันเป้ไฮล็อก
โอเคโอเคแต่วันนี้นะครับ
โอเค แต่เดี๋ยวไอ้ผมนะคุณผู้ชมนะผมนี่ยังแบบ แนว backpack ไงไป backpack สะพายเป้ไง
ครับผม ครับผม
อะไรเนี่ย
เป็นเกย์ครับผม
โอเค
คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า4คนของ Innovative Design ที่จะมาพูดกับเราวันนี้
อ่ะ ที่เหลือ ครับผม
นะครับนำเสนอธุรกิจของเขาวันนี้มีใครบ้างห้ามพลาดครับไปรู้จักคนแรกกันเลยครับ
ครับผม เย้
เย้
แต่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 
เออ
อ่ะเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหล
เออ ติ่งหูละมุนนั่นน่ะ
โอ้โห
อะไรเนี่ย
ไม่นี่คุณอะไรเนี่ยออกมา
ทำไมรู้สึกเป็นตัวของตัวเองอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ
นี่ดูผมนี่ผมเตรียมมาด้วยเลย
อะไรครับผม
ไข่หมา
ขาไหม
ถามผมสิทำเตรียมขาไม้แต่ไม่เตรียมไม้มา
นั่นสิเอามาทำไม
ผมเตรียมมา
I will survive เหรอ
เออโอ้โห
และสำหรับใครนะครับที่เป็นเหล่าเก้งกวาง นะครับอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่น่าสนใจมาก
เป็น โปรเจกต์ที่เราเก้งกวางเตรียมตัวกันเลย
นี่เลยครับจะเป็นธุรกิจที่เหล่าชาวสีม่วงกำลังรออยู่เลย
ครับ เอ้
ไปรู้จักกับคนออกแบบ
ย มือเขา
ไม่สวยไปรู้จักกับคนออกแบบธุรกิจนี้กันเลยครับผม
อ้าว เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับแนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยครับแนะนำตัวครับ
ครับผม แนะนำตัวเลย
ชื่ออภิชาติศรีใสนะครับชื่อเล่นชื่อเซิร์ช
น้องเซิร์ช
น้องเซิร์ชน้องเซิร์ช
น้องเซิร์ชทำธุรกิจอะไรครับตอนนี้
เป็นเรียลลิตี้คู่จิ้นเกย์อะครับ
เรียลิตี้คู่จิ้น
เรียลลิตี้กู้จินเกย์เป็นยังไงฮะ
สวยงงเลยสิคุณผู้ชมครับ
งงเลย
ถ้าคนไม่ใช่คนในวงการเนี่ยผมว่างงเลยเนี่ย
อะไรเลียที่นี่คู่จิ้นเกย์
ไม่ใช่เรียลิตี้
ฮะอ๋อเรียลลิตี้
คือมันเป็นการไปประกวดร้องเพลงเรียลลิตี้24 ชั่วโมงอะครับ
ครับผม
ก็คือ คนที่สมัครอะจะต้องเอาแฟนเข้ามาอยู่ในบ้านด้วย
เดี๋ยวนี้
เอาแฟนเข้ามาอยู่ในบ้าน
แฟนก็คือก็จะเป็นเพศเดียวกัน
ใช
หมายถึงเป็นเกย์
่
เป็นชายเป็นผู้ชายเหมือนกัน
เหมือนกันเป็นชายกับชายรักชายเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหม
แปลกนะแปลกแล้วไง
ไม่แล้วไม่ใช่แฟนได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ต้องเป็นแฟนกันเอามาทำอะไรในบ้าน
ต้องเป็นแฟนกัน
ก็ถามจะงงเลยเนี่ย
ไม่ ก็ นี่ก็ผมก็บอกให้เป็นเรียลลิตี้เอาแฟนกันมาในบ้าน
เอาแฟนมา
เอามาทำอะไรในบ้าน
ในบ้านจะมีภารกิจให้ทำร่วมกันสองทีม
ครับ
ครับ
ทีมละสามคู่
ทีมละ3คู่
3
ใช่
6 คน
คู่ 3 2 6 6 2 2 12คนทั้งหมด โอเคผมเก่งเลขคุณผู้ชม
แหม
ไงอีก
ว่ะ
แต่ละวันก็จะมีการทำภารกิจร่วมกันแข่งกันภายในบ้าน
ครับ ฮะ
ครับ
แล้วทุกสุดสัปดาห์คือจะมีการประกวดร้องเพลงเกิดขึ้น
ครับผม ฮะ ครับ
ซึ่งอีกคนที่เข้ามาในบ้านก็จะไม่มีทักษะในเรื่องการร้องเพลงเลย
ครับ
ก็ต้อง เหมือน ดิ้นรนในการที่จะให้อีกคู่อ่ะไม่เป็นตัวถ่วงของอีกคู่หนึ่ง
อ่า ฮะ
เหมือนแบบว่าต้องเอาชนะภารกิจไปให้ได้อย่างเงี้ย
ก็คือว่าตอนที่มาสมัครเนี่ย
อ่าฮะ
หนึ่งคือเราต้องมีคู่เกย์
คู่เกย์ก่อน
เราคือไม่ใช่หนึ่งคือผมเองเนี่ย
มากันคู่กันอย่างนี้ อ่าฮะ
ต้องร้องเพลงได้ก่อน
ใช
เออ่ใช่ใช่
ประกวดร้องเพลงได้ก่อน
ใช่ใช่
ใช่
แล้วในใบสมัครต้องบอกว่าเฮ้ยผม
มา
มีคู่เกย์มีคู่กัน
คู่เกย์กันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ป่ะถ้าผมได้ปุ๊บคู่กัน
ครับผม อ่า ครับผม
เข้าไปในบ้าน
เข้าไปในบ้าน
ปุ๊บ
มีภารกิจ
มีภารกิจให้ทำ
คนนี้ก็แข่งร้องเพลงกันได้รับภารกิจร้องเพลง
เสร็จแล้วอาทิตย์หนึ่งผมก็ไปร้องเพลงฉันเข้าใจเธออยู่
<laughs> แล้วไงต่อ
เสร็จแล้วก็มีการโหวตป่ะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อมีการโหวตแล้วฝั่งนี้ที่บอกว่าต้องทำตัวไม่เป็นภาระของผมคืออะไร
ไฮไลท์มันคือว่ามันเป็นการโหวตออกได้แค่คนเดียว
พูดกันปุ๊บ แล้วผมร้องปุ๊บ
อ่า
ครับผม
โหวตออก
คนเดียว
คนเดียว สมมุติโหวต ออกไป อ้าว
ก็มีการถีบส่งกัน
โหวตท่านปุดออก
สมมติคนนี้ออกใช่ไหมครับ
ปึ๊บเหลือผม
ครับผม
ก็จะต้องตกลงกันว่าตกลงว่าจะออกแทนแฟนหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อสมมติคู่นี้โหวตคู่
โอ้ใช่ใช่
เพราะว่า
นี้ออก
คนทางบ้านก็จะรู้ว่าทำไมไม่ปกป้องแฟนทำไมไม่ทำอะไรอย่างแฟน
อ๋อเฮ้ยเราลงเวลาจะออกใครดี
แต่ฉันก็อยากอยู่
ฉันก็อยากอยู่
งั้นแกออก จบไหม
งั้นแกออกโอเค
โอเคแล้วมันก็จะเกิดการกดดันดราม่า
กดดัน
ใช่ใช่ใช่
ขึ้น
เอาแล้วถ้าเกิดไม่ยอมออกทำไงออกทั้งคู่
ใช่ครับ ก็ต้องออกคนใดคนหนึ่งต้องออกอะ
ต้องออก
เฮ้ยฉันเสียสละแล้วกันนะฉันให้แกออก
ออกก็ได้ไม่เรื่องมันยากนะก็โอเค
เขาออกไปเหลือผมแต่แล้วยังไงต่อ
ก็มันจะมี
แล้วก็ไปแข่งกันต่อ
แล้วก็ไปแข่งกันต่อ
สมมติเป็นอีกคนหนึ่งอยู่ในบ้าน
นี่มาอีกคู่หนึ่ง
อันนี้คู่ก็หายไปเหมือนกัน
โอเค
ใช่ไหม
ก็อีกคู่หนึ่งอาจจะแบบ รับออกลุกอยู่
รับ
รับออกรุกอยู
นี่มันศัพท์ในวงการ
่ รุกอยู่
รุกดี
<laughs>
เฮ้ย
แสดงว่ามันมีความสัมพันธ์ใหม่เกิดขึ้น
รับออกรุกอยู่
มันจะเกิดความสัมพันธ์ใหม่ของการสลับคู่กันในรายการเหรอ
ใช่มันจะเกิดการความสัมพันธ์ของแต่ละคู่
ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างภายในบ้านหลังนั้น
อ่า
มันอาจจะมีการสลับคู่ชูชื่อหรือแย่งคู่กันเอาแล้วมันจะจบยังไงเนี่ย
อ่า อ่ะแล้วมันจะจบยังไงมันจะจบยังไง
มันจะจบยังไงเนี่ยอยากรู้นะ
ไอเนี่ยไอ เรียลิตี้เนี้ย
คนชนะใช่ไหมครับคือคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดภายในบ้านคือ
ครับ เป็นคู่หรือว่าเป็น
เป็นคน
หนึ่งคน
หนึ่งคนครับ
หนึ่งคน
สมมุติแบบยังไงทุกคนเลือก
เป็นเกย์ที่สมบูรณ์แบบคือมีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดี มีเสียงร้องที่ดีมีภาพลักษณ์ที่ดีอย่างเงี้ย
แสดงว่าคนที่ร้องเพลงไม่เป็นนี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะได้เลยยังไงก็ต้องออก
มีเพราะว่ามี academy ภายในบ้านด้วย
Academy นี่มันจะสามารถสอนคนภายใน2 อาทิตย์แล้ว
แต่ว่าคนตัดสิน
เก่งเลยเปล่า
คือ
คือเสียงโหวต
กลุ่ม ใช่ใช่ครับ
โอ้เรียกว่ามันต้องมีการหักเหลี่ยมเฉือนคมกันขึ้นแหละ
กลุ่มเป้าหมาย ของ
รายการนี้
รายการนี้
คืออะไร
จะมองไปที่กลุ่มไหน
กลุ่มสาววายส่วนใหญ่เลยครับ
สาววายคืออะไรคือสาววายอะไรฮะ
ใช่
สาววายคือสาวที่ชอบดูกลุ่มรักร่วมเพศถูกไหม
ถูกถูก
โอ้
เป็นแบบชอบดูชายกับชาย
เยอะ
มันจะเขาจะเป็นเรียกว่ามีรสนิยมอีกแบบ
เยอะไหมอ่ะ
เขา
เยอะมาก
เขาจะชอบเห็นคู่ผู้ชายกับผู้ชายรักกันหอมแก้มกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมฮะนอกจากสาววายที่เขาจะดูเรา
ก็มีกลุ่มเกย์ทั่วไป
กลุ่มเกย์ทั่วไปก็จะดูเพ่ราะฉะนั้นช่องนี้ก็คือเรียลลิตี้นี้ก็ทำมาเฉพาะสาววายกับเกย์เลย
นี
ใช่
ไม่ชอบไม่ต้องดู
ไอ้พวกแมนแมนนะ
แมนแมนไม่ต้องดูไม่ต้องมา
เออ
เม้นอะไรด้วยนะ
เออเออ
อย่างเรียลลิตี้เนี่ยทำรายได้มาจากพวกสปอนเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างของเราเนี่ย
รายได้หลักมาจาก ค่าสปอนค่าโฆษณาแล้วก็ค่าโหวตเป็นหลัก
ค่าโฆษณา ค่าโหวต
ครับผม
เป็นรายได้หลักซึ่งจริงๆนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพก็คืออาชีพ create รายการ
รายการ
create รายการคือคิดสร้างสรรค์รายการขึ้นมา
ครับผม
ซึ่งพยายามจะหาจุดต่าง
อ่า
ทำให้มันแปลกแตกต่างออกไปจากรายการที่มีอยู่ ในปัจจุบันถึงแม้ว่าจะใช้รูปแบบที่เป็นเรียลลิตี้เหมือนกัน
เออ ครับผม
แต่เรามีเป้าหมายมีตัวละคร
อ่าฮะ
มีวิถีชีวิตที่ต่างกันใช่ไหม
ครับผม เออ
แล้วก็เขาก็พยายามที่จะ หา target ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอน
แล้วก็เรื่อง
ยังไม่มีอะไรตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายนี้
ตอบโจทย์
อ๋อตอบโจทย์ครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของเรื่องก็คือเป็นการนำเสนอเรื่องราวนะ
ครับ
เรื่องราวในแง่มุมใหม่ๆที่บางคนเนี่ยเรียกว่าไม่กล้าเปิดเผย
อ่า อ่า
แต่การเนี้ยเอามาตีแผ่นะผ่านการแข่งขันประกวดแล้วก็เรื่องราวภายในบ้านถูกไหม
อ่า อ่า
มีอะไรจะเสริมไหมมีอะไรเสริมไหม
มี มีอะไรจะเสริมในธุรกิจอย่างนี้ไหมฮะหรือว่าในโปรเจกต์เรา
ตอนเนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กมันมีบทบาทในการใช้ชีวิตของคนทุกวันนี้ใช่ไหมครับแล้ว กลุ่มเพศที่สามอะมักจะใช้ โลกโซเชียลอะในการโปรโมตตัวเอง
อืม
ให้คนยอมรับมากขึ้น
อืม
เหมือนพยายามจะหาพื้นที่ที่
เช่นพวกพี่เนวัดดาวพวก
ไม่ใช่
แอลโอรสอะไรป่ะ
เขาร้องเพลง
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอโอเคโอเค
เขามี Socialcam มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็เห็นว่าเอา Socialcam มา
ใช่ Socialcam ครับ
ร้องเพลงกัน
อ่า
พยายามจะหาพื้นที่เพื่อจะสร้างโอกาสให้ตัวเองเนี่ยแล้ว
ครับ
กลุ่มพวกนี้ชอบเหมือนแบบร้องเพลงโชว์
อ่า
เสียงอะไรอย่างงี้ก็เลย
ร้องเพลงอะไรนะ
ร้องเพลงโชว์
ร้องเพลงโชว์
ร้องเพลงโชว์อ๋อก็คืออัด Socialcam ร้องเพลงโชว์อ่าฮะก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำโปรเจกต์ขึ้นมา
ใช่ ใช่
และผมเชื่อว่านะครับ
ครับ
ในการของน้องเซิร์ชเนี่ยชื่อว่าอะไรนะ
ครับผม
The Guest House Thailand
The Guest House Thailand
The Guest House Thailand เนี่ย อาจจะไปปลุกต่อมอะไรลึกๆที่คุณผู้ชมแอบฝังใจอยู่
ครับผม
แล้วมาเปิดตัวกันในรายการนี้
ผมมาเชื่อว่าคนข้างๆผมเนี่ย ผมได้เสียเขาไปแล้วในสนามรบแห่งนี้
อาจจะเป็นแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างแต่ที่สำคัญ
เพราะว่าเขารู้จักหมดเลยนะ
ครับผม
กลุ่มเป้าหมายทุกอย่างนี้รู้จักหมดเลยนะ
ชอบศึกษา
อ๋อ
นี่นะครับและนี่นะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับถ้าอยากทำธุรกิจรายการทีวีผมเชื่อว่ามันต้องมีความแตกต่างและที่สำคัญมันจะต้องเข้าไปเจาะในใจของกลุ่ม
ฮะ ครับผม ครับ
target ครับผม
ถูกต้องมีความแตกต่างเจาะในใจกลุ่ม target มีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอน
target นี่นะครับ
นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับอีกหนึ่งอาชีพ
ครับผม ครับผม
ที่น้องเซิร์ชได้ create โปรเจกต์ขึ้นมา
กับ Guest House Thailand ครับผม
แม่ Guest House Thailand ครับเดี๋ยวนะครับเราไปชมโปรเจกต์ถัดไปนะครับว่าจะมีอะไรดีๆรอเราอยู่นะครับ ไปกันเลยครับ แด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